เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงธรรมะตามภาษาธรรม ก็คือความจริงของธรรมชาติ ความรู้และการปฏิบัติที่ดับทุกข์ได้ และก็รวมถึงทั้งโลกิยธรรม และโลกุตตรธรรม คือธรรมะในระดับโลกและธรรมะในระดับเหนือโลก ฉะนั้นหน้าที่ของมนุษย์ก็คือ ต้องปฏิบัติ จนกระทั่งสามารถดับทุกข์ได้ นี่คือความหมายของพระธรรม ที่เราพูดกันเพื่อ ให้เกิดธรรมปัญญาอย่างพุทธศาสตร์นะฮะเป็นธรรมปัญญาอย่างพุทธศาสตร์ อย่างชนิดที่เรียกว่าเป็นปัญญาที่ เพิ่มเติมให้เจริญงอกงามจนกระทั่งเฉียบคมยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ทีนี้พระรัตนตรัย องค์สุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือสังฆะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสังฆะ ความหมายของสังฆะ หรือคำแปลก็แปลว่าหมู่นะคะ อย่างเช่นหมู่สงฆ์ หรือ รวมกันเข้า การที่จะอยู่นั้นไม่ใช่หมู่สงฆ์ไม่ใช่องค์เดียวก็รวมกันอยู่หลายองค์อย่างในวัดต่างๆนั่นแหละก็เป็นสังฆะ คือเป็นหมู่คณะของพระสงฆ์ ถ้าในสมัยพุทธกาลก็จะเรียกว่าเป็นหมู่คณะของพระอริยเจ้า คือพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ พระภิกษุผู้ประเสริฐผู้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุแล้ว ถึงซึ่งโลกุตตรธรรมแต่ในปัจจุบันนี้เราก็จะแปลกันอย่างธรรมดาเพียงว่าเป็นหมู่คณะของพระภิกษุสงฆ์ และพระภิกษุสงฆ์ ถ้า ในสมัยพุทธกาลที่ท่านเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า อย่างแน่นอนแล้วนั้นท่านก็เป็นผู้ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติถูกต้องปฏิบัติสมควร นี่ก็คงนึกได้นะคะว่ามาจากไหน ก็มาจากที่เรา สวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัยในบทของพระสงฆ์ใช่ไหมคะ ที่ว่าท่านเป็นสุปฏิปันโน ต่อไปเรื่อยจนกระทั่งถึงปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกต้องปฏิบัติสมควร และที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็อยากจะขอย้ำว่าที่สำคัญที่สุดของความเป็นพระสงฆ์ก็คือ ต้องปฏิบัติสนองตามพระพุทธประสงค์ พระพุทธประสงค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีอะไรบ้าง มากนะคะมากที่จะพรรณนา แต่ถ้าจะพูดอย่างสั้นๆก็อยากจะพูดว่า ตลอดพระชนชีพของพระองค์ พระองค์ทรงสอนเรื่องอะไร ก็คงทราบแล้วใช่ไหมคะ พระองค์ทรงสอนแต่เรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์มาโดยตลอดเลยตลอดพระชนชีพ แม้จะได้ทรงอ้างเอ่ยถึงธรรมะข้ออื่นบ้าง แต่ธรรมะทั้งหลายเหล่านั้น ก็ล้วนแล้วแต่ส่งเสริม เพื่อจะให้เข้าถึงว่าเรื่องของความทุกข์และความดับทุกข์ให้ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นทั้งนั้น เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ ไม่ว่าในสมัยใดในการเวลาใดในการวาระใด จะเป็นในอดีตที่ผ่านมาสมัยพุทธกาล หรือในสมัยปัจจุบันนี้หรือในสมัยอนาคตกาลก็ตาม ย่อมจะต้องสนองพระพุทธประสงค์ด้วยการสอนพุทธบริษัททั้งหลาย ให้รู้ถึงเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์ นั่นก็คือเรื่องของอริยสัจสี่ เรื่องของปฏิจจสมุปบาทเรื่องของกฎธรรมชาติกฎไตรลักษณ์กฎอิทัปปัจจยตา เพื่อให้เข้าถึงธรรม แล้วจะได้สามารถเห็นหรือเข้าถึงองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยความเป็นองค์ธรรมได้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าพระภิกษุสงฆ์องค์ใด มิได้สอนพุทธบริษัทเน้นอยู่ที่เรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์แล้ว ก็เห็นจะ ขาดการปฏิบัติหน้าที่ ที่จะสนองพระพุทธประสงค์ เพราะเมื่อพระองค์ทรงนำเรื่องของอริยสัจสี่ มาทรงสอนแก่พระพุทธสาวกในสมัยพุทธกาลคงจำได้ใช่ไหมคะ ที่พระองค์ทรงกำใบไม้ใบประดู่ลายในพระหัตถ์แล้วก็มาตรัสถามว่าใบไม้ในมือเรากับใบไม้ในป่าไหนจะมากกว่ากัน แล้วก็ พระพุทธสาวกก็ต้องตอบเป็นแน่นอนแล้วว่าใบไม้ในป่ามีมากกว่า และพระองค์ก็ตรัสย้ำว่าแต่เรานำใบไม้กำมือเดียวมาสอนเพราะว่าสิ่งนี้เป็นหัวใจเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์แก่ชีวิตในปัจจุบันขณะ คือเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์ เพราะฉะนั้นนี่คือพระพุทธประสงค์ และเมื่อพระองค์ได้ทรงสอนเรื่องของอริยสัจสี่จบแล้วก็ยังทรงกล่าวเน้นอีกว่าขอให้บอกกล่าวขอให้สอนเรื่องของความทุกข์และการดับทุกข์คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการนี้แก่มนุษย์ทั้งหลาย แก่พุทธบริษัทแก่ชาวบ้านที่ขอมาฟังเพราะฉะนั้นนี่เป็นพระพุทธประสงค์ที่แจ้งชัด แน่นอน แล้วก็จะเรียกว่าเป็น คำสั่ง ของพระองค์ด้วยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของพระภิกษุสงฆ์ก็คือต้องสอนตรง สอนลัด เพื่อตัดเข้าสู่เรื่องของความทุกข์ให้เกิดความรอดจากความทุกข์จนถึงซึ่งความดับทุกข์อย่างสิ้นเชิงไปตามลำดับนะคะ จึงจะเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติถูกต้องและปฏิบัติสมควร อย่างที่ควรแก่การอนุโมทนาเคารพบูชายกย่อง